สบายดีเด้อพี่น้อง เจอกันอีกแล้วกับช่องบ่าวลีโอเด้อพี่น้อง สามารถเป็นคนหูผู้ดีไถจากกลับมามื้อนี้นึ่งข้าวนึ่งน้ำพี่น้อง เป็นแม่บ้านแม่เรือน <laughs> หายโกรธข้อยแล้วบ่ <laughs> หายโกรธผัวหรือยังจ๊ะ <laughs> หายโกรธผัวแล้วเหรอ หันหน้ามาสิ
เรื่องอะไร
เอ้า โกรธเรื่องอะไรล่ะ
แล้วทำอะไรให้โกรธ
<laughs> จักสิเฮ็ดหยัง บ่ได้มีหยังเด้อพี่น้องเอ๋ย อ่ะ เว้าอีหลีก็ได้ จักทะเลาะกันเรื่องหยังยังบ่ฮู้ซ้ำ เรื่องของเรื่องก็คือผัวหนีไปเที่ยว กลับมาเมียก็เป็นฟืนเป็นไฟ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย ตั้งว่า
ไม่มีเหตุผล
<laughs> คือหน้าข่อยเยิ้มแบบพี่น้อง เธอไม่มีเหตุผล
ไม่มี ฉันไม่ใช่เบิ้ล ปทุมราช
<laughs> หันหน้ามาสิจ๊ะ <laughs> พี่น้องว่ายังเคียดข่อยอยู่ได้เนี่ย <laughs> ยังเคียดข่อยอยู่พี่น้องเลย
ฉันไม่มีสิทธิ์อะไรไปเครียดเธอหรอก
<laughs> นางยังอารมณ์เสียอยู่ กลับมาจากหาเสี่ยวยังอารมณ์บ่ดีอยู่เลยพี่น้อง ข่อยสิง้อจั่งใดเด้มื้อแลงพี่น้อง
ตั้ง
นะพี่น้อง
ไม่ต้องง้อ
พี่น้องบอกข่อยแหน่พี่น้อง ข่อยสิง้อจั่งใด ง้อจั่งใดเด้ <laughs> เฮ้ย ฮู้บ่เจ้าเคียดเป็นแบบใด
เธอเป็นอะไร
<laughs> สิกินเฮ็ดหยังได้กินแลง ทำอะไรกินแลง บ่ได้มีหยัง มีแต่เนื้อแต่บ่มีผักพี่น้องเอ้ย ถ้าล้วนก็บ่มีผัก ผักบ่าวเอื้อซื้อมามื้อน่ะเบิดแล้ว แต่หลังเขาแวบๆ ฉันเปิดประตูออกมา เข้าไปละ มีคนเอาเสื้อผ้ากับรองเท้ามาให้นางพี่น้องสองถุง อยู่ในตู้หั่นกะบ่มีหม่องสิไว้หม่องสิใส่ละ อยู่เทิงก็มีแต่ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นเต็มทีบเต็มแดน
จ้า เนี่ยแหละ ฉันน่ะไม่ต้องซื้อ
<laughs>
ไม่เหมือนเธอ
เพิ่นเคียดข่อยพี่น้อง ข่อยไปล่ะ ข่อยซื้อแต่ของข่อย ข่อยบ่ซื้อมาให้นาง นางก็เลยเคียดข่อยพี่น้อง
ซื้อของอยู่ของกินบ่ว่า มาว่า
ก็ซื้อผลไม้หั่นเด้ <laughs> จักอีหยังพี่น้องเอ้ย รองเท้าถุงหนึ่ง พุ้น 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 คือบ่แบ่งให้น้าสาว
สาวญี่ปุ่นก็มี
อันนี้เหมาะกับ บ่ได้ อันนี้เหมาะกับยายเจี๊ยบนะพี่น้อง ญี่ปุ่นน่ะเหมาะกับยายเจี๊ยบกับแม่เสี่ยวมาล่าพี่น้อง
ตกลงจะกลับวันนี้เหรอ พรุ่งนี้เหรอ
ใครบอก
บอกค่ะ
<laughs> นางเห็นข้อยเก็บเสื้อผ้า ฉันสิกลับพู้น รอกลับพร้อมกันพู้น หลังบุญบ้านบ่าวอาจพู้น สิกลับไวก็เพราะว่าอีแม่ลาวสิไปเว้าคน บ่มีไผพาลาวไป อันนี้ชุดอีหยัง ทหารเรือบ่ อันนี้ชุดทหารเรือเนาะพี่น้อง เจ้าสิใส่ชุดนี้นอนบ่เฮ้ยมื้อแลง บ่
ยิงคนมันตาย
<laughs>
ฉันจะได้ใส่ตรุษจีน
อันนี้ก็ชุดตรุษจีนพี่น้อง สาวจีนก็มีพี่น้อง
หนาวแม่นลาวเทิง
สรุปไผเอามาให้
เจ๊คุง โอ้ย ใส่ยังไงเนี่ย แต่ละชุด ง่ายแท้ โอ้ มัน
แบ่งให้ยายเจี๊ยบก็บอก
มือ ได้
ชุดนี้ใส่กับผ้าถุงงามสุดเนาะพี่น้อง แม่นบ่ ชุดสวยๆ จากเพื่อนสาวนางพี่น้อง เพื่อนสาวนางเอามาให้ โอ้ย มีทุกอย่าง เฮ้ย ชุดสีดำมัน เฮ้ย ชุดอิหยังอะ สีดำน่ะ ชุดสีนี่ต้องเหมาะกับแม่เสี่ยวมาลาเนาะพี่น้อง <laughs> สีจัดๆ แบบเนี้ย ต้องแม่เสี่ยวมาลาอีหลี นี่นะ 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 นี่ นี่
จุ่มง่าย
เฮ้ย เราก็ใส่ เราก็สไตล์แบบนี้เนาะ
ชุดปาร์ตี้
เราก็สไตล์แบบนี้เนาะ เอื้อยทู่นั่นนะ เราก็แต่งตัวสไตล์นี้เนาะ <laughs> แบบว่าสิ้นเล็กสิ้นน้อยหั้นนะ
เนี่ย ไปดูดู
ชุดกินเลี้ยงเพิ่นพี่น้อง เพิ่นน่าสิใส่บ่ได้ เพิ่นก็เลยมาให้บิดซี่เพื่อนสาวเพิ่น โอ้ย สิกินข้าวกับหยังเลยพี่น้อง กินข้าวแลงกับหยังเลย อยากกินแกงหน่อไม้อีกพี่น้อง
โอ้ย มีแต่ชุด มีแต่ชุด ฉันไม่มีที่เก็บแล้ว ฉันจะไปบริจาคใครต่อ
โอ้ย ชุดนี้ก็เมื่อเราข่อยเห็นเพิ่นใส่
เพิ่นใส่ตัวเดียวมันก็ทิ้ง
จะเบิ่งพี่น้อง เสื้อผ้านั้นมีหม่องใส่ในตู้นะ ยัดสมพัดสมปี แล้วก็อยู่ในเก๊อีกนี่พี่น้อง เก๊นี่ก็ยัดว่าสั่นแน่น
เอาไหม เอา
ชุดนี่พี่น้อง สงสัยเราใส่อยู่กับผัว พี่น้อง ชุดนี่ อันนี้คือกางเกงเหรอ
เฮ้ย มาสอบผิดกัน
เฮ้ย จะใส่ชุดนี้นอนเฮ้ย มื้อแลง จะใส่ชุดนี้นอนเฮ้ย มื้อแลงเด้อ มาพี่น้อง
โอ้ย เก็บไว้ก่อน
รองเท้ากะถุงหนึ่งพี่น้อง แต่ตีนนางอะสิใส่ได้บ่ มีแต่คู่ใหญ่ๆ ตีนนางน้อยๆ หนึ่ง พี่น้องเอ้ย ดังไฟอย่างใดก็ดังบ่ติด กระบองเบิดเป็นอันนั้นท่อนๆ แล้วก็ยังบ่ติดพี่น้อง จักมันไหม้อีหยัง มื้อน่ะข้อยดังน่ะกะดังจั่งใดก็บ่ติดพี่น้อง ดังแล้วดังอีก ซ้ำสิสุม สุมจั่งใดก็บ่ติดถ่านน่ะ จักมันเป็นถ่านไม้อีหยังพี่น้อง จักเขาเอาไม้อีหยังมาเผาแล้วก็มาขายให้เฮานะพี่น้อง มันตั้งบ่ติดอีหลีอะ ไฟลุกส่ำใดมันก็บ่ติดพี่น้อง ใส่กระบองเป็นเล่มๆ แล้วมันก็ยังบ่ติด บ่ได้กินดอกมื้อนี้นั่นข้าว <laughs> มื้อเช้านี้ลุงขันดังก็จนบ่ได้ จนลาวเซานั่นสิเฮ็ดของกินนะพี่น้อง มันบ่ติด ดังจั่งใดก็บ่ติดถ่าน มื้อน่ะคือกัน
ยอมนะคะ
มื้อน่ะคือกัน ข้อยดังก็บ่ติดมื้อวานนี่พี่น้อง ข้อยว่าสิย่างหมู ดังจั่งใดก็บ่ติด นี่คือกันนี่ ดังจั่งใดก็บ่ติด นี่มันคือถ่าน มันเป็นไม้หยัง นี่
มันไม้อะลาง มันก็พอติดแหละ
แต่มันบ่ติด มันบ่แม่นถ่านเปียก เปียกน้ำเลยพี่น้อง ตั้งว่ามันบ่ติดอีหลีน่ะ จักไม้อีหยังก็บ่ฮู้ว่าเขาเอามาอีนั่นน่ะ มาเผาถ่านน่ะ มันบ่คือไม้บก มันบ่คือไม้
เอ้า รอบนี้มึงสิติดบ่ มึงบ่ติดนี่
ไม้บกไม้ติ้วนะพี่น้อง โอ้ยเนาะ
เออ ตอนเช้า
ถามหาอยู่
ข้อยก็ลืม ข้อยบ่ได้ฮู้จักซ้ำว่ามีงาน
ลาบงัว
มื้ออื่นเช้าจั่งเข้ากันพอดีแบบ ลาบแบบนี้แล้วนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายายนีได้อันซี้นมาแต่งาน
อันนี้นะเขาปิ้งตัวนึง
งานดอง มื้ออื่นเฮาจั่งเข้าตอนเช้า
ไปสองรอบเลย ยายนีไปสองรอบ
ไปตอนเช้าแล้วมื้ออื่นจั่ง
เอาประกอบไปที่เพิ่นอีกตัวแช่ไว้
ลาบแบบนี้แล้วนะคะ เพราะเอาน้ำเพียมา
ผักหอมด้วยก็
บ่นี่แหละ
ลืมอยู่ผักหอมเสริมของเขา
ไอ้ดำมันกินแล้ว
เด้มันจะกินหอมเจ้า
ยังไงคันด้วยค่ะ
ก็เลยเราบ่ได้หนูมากหรอก
บ่ใส่
นี่เราทานมาอีกสี่สอง
ก้อยเนื้อ บ่แม่นหมูสิมาใส่ส้ม
เหลือมาแต่เฮือนแม่ยายคีตัวนี้นะ
ซี้นตั้งแต่
บ่แม่นเหลือ แบ่งเอา มันเหลือถุงหนึ่งเด้ เราแบ่งปันกัน เหลือมาส่ง
น้ำปลาไหม
เจ็บหัวจนออกมานอนรอบนึง เขากินซี้นมาจากเขาขางัวน้อย ปวดจนคือตาจะออกเลย
ไขมัน
โอ้ อยู่วันนี้นะ คันเห็นแล้วมันอยาก
ไปกิน
กินแล้วกินห้าน้ำเช้า
อันนี้ก็งัวน้อยอยู่บ่
เออ
สบายดีบ่ เด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดี
กินข้าวแลง กินข้าวแลง
ข้าวแลงเนื้อจ้า อันนี้ซี้นงัวน้อยมาจากงานดอก
ลาบด่วน ใส่น้ำเพียเข้าไปกระจบ
แต่มื้ออื่นสิได้เมืออยู่ เพราะว่าเขาเล่า เจ้าของลืม
งานแต่งในหันนะวะ
เพิ่นจะบ่าวกับนี่หลานหมอรุ่นจะบ่าว แล้วก็เขาแถว
กินบ่มีผักพี่น้อง พอผักเบาอย่างนี้ เอาหนึ่งตัว กินกับข้าวฮ้อนๆ เลยค่ะ ขาดปัญญา อันนี้มากิน
จะได้ลูกตาย มาเจ็บเท้า นี่ก็วันที่ 8 นี่ก็วันที่ 9 เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นบ้านบ่าวอาจ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดตอนแรกเลย
บอกเพิ่นให้ไปแต่วันที่ 9 อาบดีนะ
ห้องไปนอนดอกก่อน มางานไปนอนไปเอาเป็ดอยู่ ยังไม่ทันได้ซื้อมาอ้อมอยู่
งานหลาย
หมดเดือน เอาเงินใส่มาเก็บงานดองเงินร่อนเนาะ เอาเงินจันทร์หน้าบัดงานแจกไปน้อยๆ พอ
ขนมกรอบ
ช่างแถว
ช่วงนี้แต่งานแต่งพี่น้อง พ่อแม่ทางบ้านก็เป็นวุ่นๆ อยู่กับงานน่ะ บ่ไปก็บ่ได้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใด๋สิเสี่ยว
อิหยังน่ะ มันสิเป็นงูหรือบ่ อ้าอยู่กินกะทิน่ะ คนมันก็ร้อน
เด็กน้อยยังเป็นสิวไว้
บ่ล่ะ
ถ้าอันนี้
ฮอร์โมน
บางคนมันบ่เซา
มันก็แนวมักเป็นสิว เดี๋ยวนี้ก็เป็นสิว มันมีรักก็เป็นสิวแต่ยังไง
ถ้ากรรมพันธุ์นะ บางคนกรรมพันธุ์เนี่ยว่าบ่เป็นเลย มันก็บ่เป็นแหละ แม่นบ่เนาะ คือข้อยมันกรรมพันธุ์ แต่ทางพ่อบ่เป็นสิว มีแต่ทางแม่ นำทางแม่
มาเทื่อเนี่ยมีข่อยยายขีสิว
แม่มีแต่สิวสร้างจำติลูกโป่ง เวลาเป็น กินแล้วก็เจ็บแข้ว มันเข้าแข้ว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ลามื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ
ลามื้ออื่น
ไปกินอยู่งานดองมื้ออื่น
อาจสิอยู่บ้านบ่าวอาก็เป็นไปได้พี่น้อง ดีครับเด้อ